มา
มันคือ
เจอแมว
ของเทพเฮ้ยเจ้าต้นกล้วย
เจอแมว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใหญ่บึ้ม ปาติโถ อันนี้มาจากร้านไหนอ่อย มา
มันคือ
เจอแมว
ของเทพเฮ้ยเจ้าต้นกล้วย
เจอแมว ไป
โอ้
สวัสดีครับอยู่กับช่องน้องออย Channel วันนี้แม่สั่งกล่อง
โห
อะไรไม่รู้หน้าหน้าใครก็ไม่รู้ดูดิ นี่มันคือหน้าใคร
ร้านอะไร
ไม่รู้จะเอามาแกะกล่อง
มาแกะกล่องโอ้ยใหญ่มากเลย
อ่า
ตัดดิเออ ตัดได้ไหมเนี่ยจะได้ดูไหมวันนี้
อืม
เออ
แอวเงา อ่า
วู้
มันใหญ่อ่ะ
อันนี้งบประมาณอยู่ที่สองพัน กว่าๆต้นกล้วยก็อยากแกะ
เฮ้ยต้นกล้วย
ไอ้ต้นกล้วยก็อยากแกะ
นี่คือแมวตัวใหม่ของออย
ก็มีตัวเดียว
มีตัวเดียวในโลก
ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าต้นกล้วยหางกุด
ต้นกล้วยหางกุดกุดจริงป่ะ
หางกุด เพราะมันหาง
กุดจริงป่ะดูหน่อยเฮ้ยหางเธอเหรอเฮ้ยมีแค่นี้เองไหนหางเฮ้ย
โว้ยมาดิครับมาดิครับ
เฮ้ย เอาแกะ
ฮะ แกะดัน โอ้ยาครับยาครับ
เอาให้น้องให้น้อง
อุ้ยกระทะไหม
กระทะ โอ้
ที่มันไม่ติด
อันนี้แม่ซื้อ
มันไม่
ร้อยกว่าบาทถือว่าคุ้มมากๆอันนี้จะเป็นกระชาย ทาดไหนดูดิใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหมเทียบกับหน้าออย
ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้า
โอ้แม่ซื้อยี่สิบห้าบาทเองนะเนี่ยเฮ้ยมีสองอัน พี่เขาใส่ให้สลับ โอ้สองลาย
อันนี้ก็มีสองลาย
น่ารัก เอ๊ะ
เชเด
ว้าว ดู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  โอ้
ตะเกียบมีลายเป็นลายคิตตี้คืออะไรเนี่ย
ว้าว สเปรย์แอลกอฮอล์ขอดูลายหน่อย
เป็นเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ใช่เวลาใช้ก็จะ
มันไม่เหมือนของออยเลยทำไม
เวลาใช้ อ่าเวลาใช้ก็จะฉีดแบบนี้
พกง่าย
รู้ไหมอันนั้นคืออะไร
น้ำหอม
คืออะไร
น้ำหอม
ที่เอาไปแปะแปะในชักโครกแล้วมันเป็นดอกไม้อะ กดกดกดปุ๊บปุ๊บใส่ชักโครกแล้วมันเป็นลายดอกไม้อะ
อ้า
เออ
น่ากินอ่ะ
ไหน
อยากกินอ่ะ
<laughs> อ่ะ
มันคือ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะไข่ลาวาเยิ้้มเลยอ่ะ
เอ ย น่าก
อยากกิินอ่ะอยากกินเทเด
น เย้
อันนี้เขาไม่ได้จ่าย
แม่จ่ายอยู่ <laughs> น้ำยาบ้วนปาก
อาหารเปียกต้นกล้วยเอ้ยไม่ใช่ขนมแมวเลีย
อาหารแมวเลีย
ต้นกล้วย
อันนี้ของเธอ อ้าวเฮ้ย นี่ต้นกล้วยของหนู
มันไม่ได้กินมานาน
เอาไหม เอาไหม
ของดี
อ้าวไปต่อ
ลง
ของดี ไป
ตุ่มแห่ง
กุ้งแห้ง
เฮียอีพี ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู ว้าย มีกี่พื้น
มีสามผืนสามลายเฮ้ยสามสี
ปุ๊ พื้นใหญ่ไหมแกะหน่อย แกะสักผืนหนึ่ง มันเป็นงานปักใช่ไหมลูก
เอา
โอ้มันเป็นงานปักปะโอ้โอ้โอ้โชว์โชว์ตรงตาดิ
นุ่มๆอืม
อ๋อ เป็นงานปัก โอ้โห ยืนดิ ยืนดิ
ยืนโอ้
ใหญ่เปล่า
ของเยอะมากเลย โอ๊ย
โอ้โห
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอเค โอเค
เฮ้ยแม่ มันมีสเปรย์อีกอันนึง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แม่สั่งน้ำหอมมา
น้ำหอม เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ ดมดู
หอมมาก
หอมเปล่า ของกินนะ
กุนเชียง
กุนเชียงหมู
ห้าอัน
โอ้โห
นี่นะครับที่คือของที่รีวิวเยอะมากแล้วก็ได้กระทะมาทำกับข้าวกินในราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ ได้เยอะมากเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe Nongoil chanel ด้วยครับ บ๊ายบาย
เย้